งหอยเด้อจ้าหอยหอยจ้าเนี่ย ยายพามาเบิ่งหอยจ้าเนี่ย หอยตัวบักใหญ่นึงเนี่ยโอ้ยหอยหลายหลายเพื่อนๆจ้าผุนมาเบิ่งมาเบิ่งผุน หอยเต็มเลยผุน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  มาเบิ่งไอ้หอยก็แย่เด้อผุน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  เต็มเลยโอ้ยหลายอีหลี หลายอีหลีมื้อนี้น้ำแห้งจ้ะ เนี่ย หอยจ้าหอย หอยหอยเพื่อนเพื่อนหอย หอยแมงภู่จ้ะ หอยแมงภู่ มาเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆพูน หอยแมงภู่เด้อเพื่อนๆเนี่ย มื้อนี้น้ำแห้งจ้ะ แย่ก็มา ซุ่มๆแต่ว่า แย่บ่ฮู้ว่ามันน้ำมันแห้งแย่ก็เลยบ่ได้เอาถุงมาเนี่ยเบิ่งมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย พูนน่ะ พูนน่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆจ้ามีแต่ตัวใหญ่ๆเลยหอยแมงภู่จ้ะรู้ป่ะ พูนน่ะ มองใดมองใดก็มีหมดเลยเพื่อนๆมาเบิ่งถั่ว พูนน่ะพูนน่ะ พูนน่ะ หอยแมงภู่จ้ะ เพื่อนๆจ้าโทรศัพท์ยายตกน้ำทะเล <laughs> เพีย เพียหอย ตัวใหญ่ป่ะเพื่อน เพีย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 หอยแมงภู่ เพีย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 พี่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  พี่ซอกนี่แห้งหลาย เพีย เพีย เพียเต็มไปหมดเลย พี่ พี่ เห็นบ่ พี่ หลายคักคุณนะ คุณนะคุณนะ หอยแมงภู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะหอยแมงภู่ น้ำทะเลมันไปไกลไกลพุ่น หอยหลายหลายเพื่อนๆหอยหลายคักว่ะ มีแต่หอยเลยเพื่อนๆดูว่ะ อุ้ย อุ้ยเป็นแบะคือบ่เอาอันนี้มาเนาะแบบนี้เนาะ ถุงจ้ะเพื่อนๆจ้าพุ่นน่ะ โอ้ย น้ำไปตั้ง2 ชั่วโมงแม่ยาคือบ่เอาถุงมา พี่แม่เพื่อนๆพี่แม่ พี่แม่ เบิ่งเด้อยายสินั่งทางนี้ พี่แม่ โอ้ยบ่ได้เอาถุง ถุงอีหยังก็บ่เอามาเป็นหยังคือ บ่เอาถุงมาเนาะ หอยเพื่อนๆหอย เนี่ย เนี่ยหอย โอ้ยตายแล้ว ตัวถุงมาเนาะเนาะ โอ้ยเนาะ หอยจ้าเพื่อนๆหอย หอยแมงภู่ นี่ไหม โอ้ยเนาะ เก็บ กองไว้ นี่ไหม โอ้ย หอยแมงภู่จ้าเพื่อนๆมาเบิ่งหอยกับยายแอ็ดเด้อ กองกันเอเรอยู่ มา เดี๋ยวยายแอ็ดจะเก็บกองไว้ ยามมันไปไกลจ้ะ มันไปประมาณ2-3 ชั่วโมงมาเนี่ย นี่ หลายหลายเพื่อนๆหลายคักพุ่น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 เห็นบ่มีแต่หอยเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หอยแมงภู่จ้ะเนี่ย น้ำมันลงหอยก็เลยมามันก็เลยย่างมาหมองหอยได้จ้ะ น้ำมันลงมื้อนี้เพื่อนๆเบิ่งเด้อเนี่ยเบิ่งเด้อยายแอ็ดบ่ได้ตั๋วเด้อนี่หอยจ้ะหอย หอยจ้าหอย มาเด้อหอยหอย หอยทั้งนั้นเลยจ้า มาเบิ่งหอยกับยายแอ็ดเด้อหอย อุ้ยเป็นหยังคืออุ้ยเป็นหยังคือโง่แบบนี้วะ บ่แม่นโง่ดอกยายแอ็ดบ่ได้ บ่ฮู้ว่าน้ำมันสิลงขนาดนี้เนาะบ่ฮู้เลยบ่ได้มื้อไหนก็ มีแต่น้ำขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะ เบิ่งไง โอ้ยล้างมือก่อน โอ้ยหอยแม่ เพื่อนๆมาเบิ่งเด้อหอย หอยจ้ะเบิ่งเนี่ย หอยแมงภู่จ้ะ เนี่ยหอยแมงภู่เพื่อนๆ หอยแมงภู่จ้ะเนี่ยมันจะตัวใหญ่ๆเนี่ย เห็นบ่เพื่อนๆเห็นบ่มันอยู่ยังเสีย เนี่ย เนี่ย เนี่ยมันอยู่ยังเสียเพื่อนๆหอยจ้ะ เนี่ย นี่ไหม เนี่ย เนี่ย ตัวใหญ่ เนี่ย ตัวใหญ่ หอยจ้ะหอย หอยแมงภู่ เต็มใดเต็มหนึ่งเลยเพื่อนๆ แยกไปแล้วถุงมา เนี่ย หอยจ้ะหอย เพื่อนๆ พูดนะพูดนะ พูดนะ พูดนะ เต็มหมองนี่ไปหมดเด้เพื่อนๆเต็มเลยเด้ยายบ่ได้ว่าเด้พุ่นพุ่นพุ่นเต็มไปทั้งพุ่นเต็มไปทั้งพุ่น เต็มไปทั้งพุ่นเต็มไปทั้งพุ่น เต็มไปทั้งพุ่นเลยเพื่อนๆโอ้ โหโห ยายสิกินเท่าใดเนาะเพื่อนๆมันยายบ่ได้กินขนาดนั้น ยายก็เลยบ่ได้เอามา พูนน้ำทะเลมันอยู่พูนเพื่อนๆพูนพูนพูน เนาะ ยายก็มาไกลคู่คนก็ยังไงอันนั้น เนาะ โอ้ยเพื่อนๆจ้าหอยแม่ เห็นก็ยายแอดบอกเพื่อนๆ เพี้ยหอยแครงไอหอยแมงภู่หอยปุ้มแมงภู่หมองนี้ไม่มีหอยแมงภู่ โอ้ เพื่อนๆบางคนก็อย่าเผาละมาอย่าแอดเด้ออย่าด่าเด้อ คนเฒ่าจ้ะอย่าด่าเลยสงสาร อย่าด่ามา อยู่เบิ่งกันแบบสนุกเนาะเนี่ยมันหอยมันหลายอีหลีพุ่น นกก็บ่กินได้เพื่อนๆเนี่ยนก มันหากินแต่พวกไส้เดือน เนี่ย มันหากินแต่ไส้เดือน เนี่ย เห็นปะ เต็มเลยเนี่ยมึงนี่ เนี่ยเห็นปะ เต็มเลย พูดนกมาแล้ว นกกำลังเริ่มมาแล้ว นกกำลังเริ่มมาแล้วเพื่อนๆนะ หอยจ้าหอย หอยเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ เนี่ย ป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ เนี่ยแต่ตัวใหญ่ๆเลยเพื่อน ตัวใหญ่ๆ ตัวโป่งเป่งเลยเพื่อนๆเลือกเอาเนาะมันก็สิเอาตัวเท่าเนี่ยกำลังพอดีเนี่ย กำลังพอกิน ตัวใหญ่หลายก็บ่แซ่บตัวน้อยหลายก็แยะ เอาตัวกลางๆ เนี่ย หอยจ้ะเพื่อนๆหอยแมงภู่จ้ะ หอยแมงภู่จ้ะเพื่อนๆหอยแมงภู่ พุ่น นกมันกินอีหยัง กุ้ง นกมันกินกุ้ง หอยแมงภู่ เดี๋ยวน้ำลงเดี๋ยวแย่มืออื่นแย่สิพาไปเบิ่งหอยแครง หอยแครง มื้อนี้แดดงามงามเพื่อนๆจ้าพุ่น แต่หอยหลายหลายหอยแมงภู่จ้ะ หอยแมงภู่หลายหลายเพื่อนๆ พูนน้ำมันอยู่บนพุ่นน้ำ หอยแมงภู่ขนาดหลายเลยเพื่อนๆจ้า หอยแมงภู่ เห็นไหม อย่าเฮ็ดโทรศัพท์ตกน้ำ นั่นพ่อใหญ่ดาอยู่ อยู่โดนๆจังหน่อยก่อน อย่าย่านพ่อใหญ่ด่า <laughs> โทรศัพท์ตกน้ำเพื่อนๆเอ้ยก็ดี โอ้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่ง โทรศัพท์แยกซื้อใหม่ละเซ็ตเลย ตั้ง400กว่าปอนด์ เฮ้อซื้อได้สองมือตกน้ำตายเสมอแยด โอ้ มีแต่นั่นเลยตัวมีแต่สิเสียเงินอย่าเสียเลยเนาะพี่น้องโอ้ยมันอยู่ตามซอกตามมุมนี่สิแม่เพื่อนๆเห็นไหม ก็เป็นบ้านเฮาบ่เหลือนั่นล่ะ คุณอีปอยเมีย มายังไกลแท้จ้ะ เห็นไหมหอยไหม อุ้ย อุปาด ปาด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  หอยหอยหอยแมงภู่ เจ้าของบ่กินสละวะ กินอยู่แต่กินบ่หลายปานสิเอาไปนะ เบิ่งทั่วเพื่อนๆ เจ้าบ่ว่าข่อยปาดได้ยังไงพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หอยแมงภู่จ้ะ หอยแมงภู่ หอยแมงภู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะหอยแมงภู่ เต็มใดเต็มหนึ่งไปหมดเลย เพียเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆสิบ่ปาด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 กับยายแอ็ดติเนี่ย เห็นปะ เห็นปะ นี่นี่เห็นบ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 ่ เห็นบ่เห็นก็ยายแอ็ดบ่นี่นี่หอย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  หอยจ้าหอยเนี่ย หอยหอยแมงภู่จ้า หอยแมงภู่จ้าเพื่อนๆเนี่ย เต็มหมดเลยจ้ะ เนี่ย เนี่ยหอย หอยจ้ะหอย หอยจ้ะเต็มน้ำเต็มยังไปหมดเนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะปุ่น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  เต็มหมดเลยจ้ะ หอยแมงภู่จ้ะเพื่อนๆจ้ะหอยแมงภู่เนี่ย อันนี้หลายคักอีหลีเด้อแกบ่ได้ นะโมตัสสะเด้อนี่ มันหายอีหลีมันหายหลายอีหลี ไม่ได้นะโมตัสสะภะคะวะโตเด้อเพื่อนๆ มันเยอะจริงๆ มันเยอะจริงๆ โอ้โห เพื่อนๆมาเอาเด้อ มาเอามาเอามาเอา โอ้ยตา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 ยขนาดอยู่ทั้งโคกยังสิล่มอยู่ เนี่ย เห็นไหม มาเก็บหอยกระยาเด้อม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 าเด้อหอยแมงภู่โอ้ยเอาอีหยังก็ไปอยู่ซอกซ้ำหงหลายคักแท้ อุ้ย อุ้ย เนี่ย เอา อุ้ยมันก็หลายขนาดนี้ อุ้ย เบิ่งแม่เพื่อนๆหลายหลายพุ่นน่ะ มาหม่องนี้แห่งกองกันเอเลอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ กองกันเอเลอยู่เอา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 แห่งหลายกว่าเก่าเอา พุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพื่อนๆเห็นบ่กล้องเลยแอบไกลบ่ เอานี่เบิ่งซะนี่ โอ้ยหอย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ หอยแมงภู่จ้าเพื่อนๆพุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ป้าดมันอยู่ทั้งซอกหิน เพีย เพีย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  เพียเพื่อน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  เพียมันอยู่ยังสิไหม เพียเพื่อนเพื่อน เห็นปะมันอยู่ทั้งซอกในหินไหม มันอยู่ซอกหินพูนพูนมันอยู่ทั้งซอกไม่มีผู้ใดกินดอกจ้ะ กินก็สิกินแบบว่าอัน กิโล2 กิโล กับพ่อไหมเพื่อนๆ มันจะเป็นพ่วงเป็นพ่วงไหม เห็นปะ มันเก็บเอาแบบลูกง่ายๆเลือกเอาแบบลูกใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆพุ่น เลือกเอาแบบพ่อลูกปานกลางไหมเพื่อนๆพุ่น เห็นปะ พุ่น เอ้ยก็ได้แต่ว่า ตรงนี้มีแต่หอยแมงภู่จ้ะ หอยแครงติไปอีกทะเลหม่องหนึ่งจ้ะ เก็บหอยแครงอันนี้เพิ่งมา หอยทางนั้นเด้อเพื่อนๆอันนี้บ่แม่นหินเด้อหอย หอยจ้ะเนี่ยเห็นปะ หลายคักบ่เพื่อนๆ ทางยุโรปมันหลายอยู่แล้วจ้ะ คือ บ่ค่อยมีคนสนใจเพิ่นนะเพื่อนๆเป็นกองกับหินแม่เพื่อนๆเห็นปะ มันเป็นกองอยู่เพราะว่าน้ำมันไปไกลมาเนี่ย เห็นปะ มีแต่หอยทั้งนั้นเด้อเพื่อนๆเนี่ยอยู่ตามซอกหินนะ แม่นหมดเลยหินมื้อนี้หิน เป็นจังซี่ หินใหญ่เด้อมั่งนี่ เพีย เพียเพื่อนๆเพิ่นเห็นปะ เห็นปะอ่ะยายเบิ่งไกลๆเห็นปะ เนี่ยหอยทั้งนั้นเลยเพื่อนๆหอยก็คือหอยนี่แหละเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะ อู้มันหลายคักเลยเนี่ย ยายสิเก็บเอาหน่อยๆแล้วจ้ะ เอาพ่อกินนี่แหละคุณ เอ้ย นี่อย่างคือหลายขนาดนี้วะ อุ้ยเพื่อนๆเห็นปะ <laughs> มันกองเป็นสงสารน้ำมาเร็วๆเด้อ น้ำมาเร็วๆเด้อ เนี่ยเก็บเอาแตะโตแบบว่าอัน ใหญ่จักหน่อยไหมเพื่อนๆเก็บเอาแตะโตแบบ ใหญ่จักหน่อยไหมคุณ หอยแมงภู่จ้ะพูน เต็มไปหมดเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ เต็มคักเต็มแน่เนาะเพื่อนๆเบิ่งเนี่ย เก็บหอยเด้อจ้ามาเก็บหอยเก็บหอย เก็บหอยจ้ะเก็บหอย ปาดหอยแม่ พูนน้ำมันไปพุ่นจ้ะ น้ำมันไปพูน เห็นบ่ น้ำมันไปพุ่นแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าพุ่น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  อุ้ยหอยแม่ มาแต่ไหนกับหอยแต่เนาะ พุ่นน่ะเพื่อนๆหอย นั่น หอยแมงภู่จ้ะมาเด้อมาเก็บหอยแมงภู่กับยายแอดจ้ะ หอยจ้ะ แดดดีจ้ะมื้อนี้แดดดีจ้ะ บ่ายโมงจ้ะ แอดแล้วงานแต่เช้า แอดเมื่อยจ้ะเมื่อวานเมื่อยเมิดมือแล้วแม่เพื่อนๆเมื่อวานเมื่อยเมิดมือเลย ก็เลย กล้องตะแคงอีกบ่น้อ เก็บหอยเด้อเพื่อนๆ เห็นก็งามงาม หอยก็หลาย นะเพื่อนๆ เนี่ยเห็นปะ หอย เห็นปะเพื่อนๆ หอย หอย หอยเต็มเลย คุณ หอยบักขนาดเต็มเลย โอ้มันเต็มไปหมดได้ตำศอกตำหยังเนี่ยแม่ตำหินเนี่ยแม่เพื่อนๆ หอยแมงภู่จ้ะ น้องแม่ นี่แม่ โอ้ หลายคักว่ะ เนาะ นี่มันอยู่ยังสีไหมเพื่อนๆมันอยู่ยังสีไหม นี่ไหมมันอยู่ยังสีไหม นี่ นี่ไหมมันอยู่ยังสีไหมเพื่อนๆ เนี่ยบังเงายายแอดเนี่ย เห็นปะมันอยู่ยังสี เนี่ยเห็นปะ เห็นปะ มันอยู่ศอกตามศอกยังสีไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เห็นปะแห้ง แห้งแห้งย่างแห้งไป แห้งย่างแล้วมันก็อยู่ตามศอกเนี่ยเห็นปะ ซอกหิน ซอกหินใหญ่ๆเนี่ย พวกตัวใหญ่ๆมันอยู่น้ำซอกเนี่ย ก็สิเลือกเอา เนี่ยเห็นปะ มันจะอยู่ตามซอกตามหยังอยู่ในหินยังสิไหม มันจะอยู่แบบยังสีไหมเพื่อนๆแยกเสียงเบาไปบ่เนี่ยเห็นปะ เออ อุ้ย แยกย่างให้ไปถึงหมองนี้ก่อน เพีย เห็นปะ มันจะอยู่ยังสีไหมเนี่ย หอยแมงภู่จ้ะ นี่ไหม มันจะอยู่ยังสิเนี่ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เห็นปะมันจะอยู่ยังสิ เห็นปะ เนี่ย อุ้ย เกาะขาเกาะแขนเจ้าของ เนี่ยมันอยู่ตามศอกตามอีหยังเนี่ยแม่นหมดเลยเพื่อนเพื่อนมันแม่นหมดเลย เห็นแม่นหมดเลยจ้ะ หลายคักกว่า หอยแมงภู่จ้ะหลายคักจ้ะคุณ คุณ คุณแม่เพื่อนเพื่อน แม่นหมดเลยสุดสายตาไปทางพุ่น เพีย แยกยางบ่ เนี่ย นี่ มาเปิดหลอดแล้วนะ ว่าเป็นจ้ะมันนี่แดดดี เนี่ย เห็นไปเบิ่งไลฟ์สดอะไรหนึ่งจักเป็นเพื่อนยายแอดบ่ปูแอดกดไปเขาบอกว่าฝนตกเนาะ แต่ทางบาโรฝนบ่ตกเด้อยายแอดอยู่บาโรอันเฟอร์นิช จ้ะ บ่ต้องอายดอกเพื่อนอยู่หม่องใดก็อยู่หม่องนั่นล่ะเพื่อนๆ เฮาอยู่หม่องนอกนำกันบอกกันไปโลดเนาะ ว่าอยู่หม่องใดเนาะ กันสิเป็นหมู่กันในเฟซดีๆเนาะจ้ะ เพราะว่ามัน แย่ว่ามันธรรมดา อยู่กรุงเทพฯ อยู่บ้านนอก อยู่อีสาน อยู่ไส คือกันหมดล่ะเพื่อนๆจ้า เนาะ บ่ต้องไปอายดอกเนาะ เห็นแต่เฮาจริงใจต่อกัน บ่ต้องไปอายดอกจ้ะเพื่อนๆ บ่ต้องไปปิดดอก ยายแอ็ดก็บ่ได้รวยดอก ถ้าบ่คบกับยายแอ็ดก็บ่เป็นหยังจ้ะ เนาะ อันนี้มันเว้าเรื่องจริงเนาะ อุ้ย เพื่อนหลายคักเบิ่งเนี่ย อุ้ย ป๊าด คือหลายแท้วะ มาหม่องนี้หลายหลายเพื่อนๆ พุ้นน่ะ หอย หอยเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ แหม พุ้นน่ะ อีหยังวะ มีแต่หอยเลย แหม ปัดปัดปัด เนี่ยเพื่อนๆ เอ้ย หอย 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 มาเบิ่งหอยกับยายแอ็ดเด้อ เนี่ย แอดให้เห็นจะๆ เนี่ย อ่ะ แอดนั่งให้เบิ่ง เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพื่อนนี่เด้อเพื่อนๆจ้า เด้อ พ้อกันคลิปกับยายแอ็ดคลิปหน้าเด้อจ้า พุ้นนะ ทะเลน้ำมันแห้ง น้ำไปไกลๆ น้ำไปประมาณสัก 2 กิโลได้แล้วล่ะเพื่อนๆ เนี่ย หอย หอยยายแอ็ดพามาเบิ่งหอยแครงจ้ะ พามาเบิ่งหอยแครงจ้ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีจ้า